ต่อเนื่องมานะคะก็คือปัญหาก็คือผลจากสิ่งที่เรารับผิดชอบอยู่
ใช่ครับ
มันต้องเกิดบนผลแล้วผลมันไม่ดีเนี่ยเราจะมีการดูยังไงอะว่าเอออันเนี้ยมันมันต้องแก้ไขละ
โอเค
อาจารย์โยมีมีแนวคิดไหมฮะ
ผลผลไม่ดีเนี่ยผมก็เรียกว่าปัญหานั่นแหละเนาะ
ครับ
นะครับเพราะถ้าผลมันออกมาดีเนี่ยก็คงไม่ต้องจัดการอะไร นะฮะเหมือนเหมือนอาจารย์เก่งเนี่ยนะครับดำเนินธุรกิจของอาจารย์เก่งที่ทำอยู่หลายๆธุรกิจนะฮะออกมาทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามประสงค์หมดเลยไม่รู้จะต้องจัดการอะไรหรือว่ามันมันก็ไม่มีประเด็นนะครับเพราะฉะนั้นเองการแก้ปัญหาเนี่ยหรือเราจะทำอะไรเนี่ยก็ให้เริ่มจากจุดนี้แหละปัญหาเหมือน
ครับ อืม
อี พี ที่แล้วนะครับของอาจารย์ซ้อนนะฮะผมเองก็นั่งฟังอยู่ผมก็
ครับ อืม
เห็นด้วยกับอาจารย์ท่านทุกประการคืออยากทำมาตรฐานก็ต้องถามว่าแล้วบริษัทคุณมีปัญหาอะไรล่ะก็เหมือนกันอยากจะทำอะไรสักหนึ่งอย่างคือมันคือกิจกรรมที่ต้องใช้เงินคำถามอย่างแรกคือแล้วเรามีปัญหาอะไรล่ะถึงต้องทำมันไม่มีปัญหาก็ไม่ต้องทำครับนะฮะแต่ทีนี้วิธีการในการดูปัญหาเนี่ยผมเปรียบแบบนี้แล้วกันคือแล้วสิ่งที่เราควรจะต้องรับผิดชอบเนี่ยมันควรเป็นยังไงเมื่อกี้ขอให้ตั้งต้นแบบเมื่อสักครู่เช่นเราต้องส่งของให้ตรงเวลาไอ้นี่แหละจะเป็นตัวตั้งต้นก่อนแล้วถ้าเราไปส่งแล้วมันไม่ตรงไอ้นี่แหละครับเป็นปัญหาในความรับผิดชอบเราละก็คงต้องจัดกงจัดการอะไรกันแต่ทีนี้อย่างที่เรียนนะครับจัดการมันมีกิจกรรมแน่ๆซึ่งมันมีค่าใช้จ่ายเสมอจะเล็กจะน้อยอะไรก็ก็บริษัทต้องจ่ายทั้งนั้นแหละนะครับก็ขอให้ผมคิดตรงนี้
อืม ครับ อา อืม